อ่าครับสวัสดีครับผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมนะครับบักคิกพร้อมท้ายนี่ครับบักคิกชิกกระดูกงามๆเลยพี่น้องนี่ครับเนี่ย ดังๆเลยพี่น้องนี่ ชิกกระดูกตัวนี้แล้วก็พร้อมสายชุดนี้สายตีเด้อพี่น้องงานตีชุดนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฮอตทีเลยพี่น้องสามร้อยห้าสิบบาทอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็สนับสนุนมาได้พี่น้อง นะครับบักวินกระดูกนะครับบักวินกระดูกงามๆพี่น้อง วินกระดูกนะครับ วินกระดูกงานกึ่งจากช่างจีนนะครับนี่ครับงามเลย ตัวนี้ครับ งามคู่ละร้อยห้าสิบบาทนะครับ สั่งได้พี่น้องศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่สามเก้าสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงมาได้พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะอ่าครับอย่าลืมนะครับคลิกนะครับเสียงดีๆเลย อ่าศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่สามเก้าพร้อมสายนะครับนี่ชุดนี้โอเคครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันมานะครับเดี๋ยวส่งฮอต บ้านฮอตซองได้โอเคครับผม
อ่ะสวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายสุภูสุคน สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ก็คือเก่าแล้วพี่น้องตระกูลกอพอเพียงมาอีกแล้วมื้อนี้มาจำ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้เป็นครึมๆแต่ว่าฝนบ่ตกครับแต่เมื่อวานนี่ฝนตกเบิดมื้อเลยแต่มื้อนี้บ่ตก มื้อนี้ก็มีควายอยู่แต่บ่หลายพี่น้องบางๆบางๆก็มีให้เบิ่งอยู่แต่ว่าอาจสิบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อบอกไว้ก่อนเพราะว่ามื้อนี้ก็มันฝนตกเขาเจ้าย่านฝนตกค่ำเขาเจ้าก็เลยบ่กล้าเอามาเนาะ ก็สิมีควายแบบธรรมดากลางๆควายบ้านๆนะครับควาย อ่า หลายๆอย่างหลายๆเกรดละพี่น้องเนาะเกรดแบบธรรมดาแน่เกรดแบบบ้านๆแน่เกรดแบบ อ่าควายเนื้อเนาะแบบมาให้เบิ่งอาจสิควายงามอาจสิบ่หลายเด้อพี่น้องอาจสิมีบ่หลายตัวดอกแต่ว่าก็มีให้เบิ่งอยู่แต่ว่าก็ ก็มาเบิ่งว่าสิเป็นแบบใดแน่มื้อนี้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องตระกูลกอพอเพียงนะครับอยากสนับสนุนกับบักวินกระดูกงามๆคู่ละร้อยกว่าบาทนี่แหละพี่น้องบักคิก กระดูกพร้อมสายพร้อมกับชุดหนึ่งสามร้อยกว่าบาทนี่แหละพี่น้องโทรมาได้ศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่สามเก้า ก็ย้ำจุดเดิมพี่น้องจุดเดิม คือ วิธีวิธีการทายของผมเนี่ยก็จะคือนำเสนอข้อมูลให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนรับชมรับฟัง ทายจริงถามจริงอ่าอยากได้ประกันกันแบบใดก็โทรสอบถามประกันกับนายฮ้อยเพิ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อผมสิบ่มีส่วนใดส่วนเสียทุกสิ่งทุกอย่างนำเพิ่นนะครับก็เบิ่งกันให้ดีเวลาซื้อเวลาขายเด้อพี่น้องเด้อให้เพิ่นประกันเลี้ยงใบเลี้ยงหยังว่าเป็นแบบเป็นใบแท้บ่หรือจังไดเด้อพี่น้องคู่มื้อนี่มันมีหลายมีอาชีพหลายๆอย่างหลายๆแนวเด้อพี่น้องเด้อใบปลอมก็หลายคือเอาใบ ใบที่บ่แม่นของใบของแกมามามาแท้ๆมาสูบก็มีเด้อพี่น้องอันนี้เป็น อันนี้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องแนวทางในการซื้องัวซื้อควายนะครับพี่น้อง หันซื้อแล้วหันเพิ่นรับประกันว่าของแท้ตัว ดี เอ็น เอ ได้เฮาก็โอเคเฮาก็ไว้วางใจเนาะพี่น้องเนาะอันนี้พยายามเบิ่งเบิ่งกันดีๆผู้ใดเป็นมือใหม่ในการซื้องัวซื้อควายไปเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมมื้อนี้ไปเบิ่งนำกัน อันนี้ก็บ่ได้โจมตีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเด้อพี่น้องอันนี้ให้ข้อมูลไปซื้อข้อมูลว่ามันสิมี แบบนี้ให้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่แต่ว่าก็ให้เบิ่งกันเอาเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับผมไปเบิ่งนำกันว่าสิมีแบบใดแน่มื้อนี้ครับผมไป เอามาเบิ่งคมแรกของน้องแบงค์ อ่าแม่ลูก ฮะ
คมสามครับ
คมสามนี่หกหมื่น
ครับผม
ถ้าเบิดนี่
เบิดนี่ครับ
เออสามแม่ลูกนี่
แม่นครับ
หกหมื่นเด้อพี่น้อง
ครับผม
แม่ก็สูงร้อย
ต่อได้อยู่หน่อยนึง
สามสิบกว่าพุ่นเด้อพี่น้องลูกผู้แล้วก็ลูกแม่
ครับผม
อ่าใหญ่กับน้อง
แม่นครับ
เนี่ย นี่ครับ ใหญ่อยู่เด้ยาวอยู่เด้พี่น้องพุ่นน่ะ นี่หน้าตาก็ดีหัวโหนกหมอท้องดี หางก็ลำลามดีใหญ่เพิ่นพี่น้อง นี่ แบงเอาเบอร์มาแบง
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์
ห้าเจ็ดแปดหก
ห้าเจ็ดแปดหกนะครับ
พ่อชัน
อ่านี่โทรหาพ่อชาติเด้อพี่น้องนี่กล้วยชุดนี่
แม่นครับ
หกหมื่นห้องหกหมื่นสามตัวนี่กะต่อรองได้
ครับแม่มันอาจจะมั่นแล้ว
โอเคครับผม อันนี้ของผู้เด่น
ของไอ้พ่อวีครับ
บ่
วัดดุงครับพ่อวีวัดดุง
ตัวละเท่าไหร่แล้วนี่ โคมนี่สองตัวนี่โอ้ ตกตัวละสามหมื่นห้า
อ๋อรุดขึ้น
มาทั้งสองบ่พ่อ
มาแล้วมาทั้งสอง
มาทั้งสองว่าซั่นนี่พี่น้องนี่ สูงประมาณร้อยสามสิบบวกอยู่ดอกพี่น้องแต่ละตัว มันทั้งสองมันตัวใดมันทำมันพอคุ้มฝูงธรรมดานี่บ่
พอรับจ้าง
พอรับจ้างเนาะอ๋อพอรับจ้างธรรมดาเด้อพี่น้อง สองตัวนี่สักบาทละพอ
มันก็อยากเจ็ดหมื่นจังหน่อยพุ่นละ
โอ้ตัวละสามหมื่นกว่าเนาะ
สามหมื่นกว่า
อ่าก็โทรมาต่อเอาพี่น้องสามหมื่นกว่านี่พี่น้อง ประมาณสามหมื่นห้าหมื่นหกนี่เนาะอ่าต่อเบิ่งเนาะนี่พี่น้อง ทองพร้อมนี่ ราคาดีๆเลยขอเบอร์หน่อยพอ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
เก้าหกแปดแปด
เก้าหกแปดแปดครับอีพอยังก็เหรอ พ่อหวีเนาะ หวีบันดุงนะพี่น้องโทรหาเราได้ไป ผมพายางเบิงบรรยากาศกล้วยบะลายดอกพี่น้องครับมัน กล้วยไม่เยอะเลย เพราะว่ามันเขาเจ้ายานฝนตกไหมมันก็เลยบอเอามาลายมันได้เพราะมันนี่นะครับ พามาเบิง โอ้นี่กล้วยเขาโบราณพี่น้องเขาไปแปลกเขาคาราบาวพี่น้อง เนี่ย เขาโบราณ พี่น้องไปย่างไปน้ำกัน
อ๋อแม่หลวงปฏิญาณนี่
เฮ้ยพอบ่นี่
สามสองครับ
สามหมื่นสอง ลูกแม่ลูกผู้พอลูกผู้ คมนี่สามหมื่นสองของอีพอแล้ว นี่เป็นมันกล้วยกลางๆแล้วพี่น้องนี่ กลางๆกล้วยกลางๆเกียรติกลางๆ นะสูงร้อยสามสิบกว่าๆนี่สามหมื่นสองพันบาทราคาต่อรองได้ ลูกคนไหนจักเดือนแล้วพอ
สองเดือนกว่า
ลูกได้สองเดือนกว่าแม่ก็ท้องว่างเนาะ ขอเบอร์นะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
สี่สี่ห้าเก้า
สี่สี่ห้าเก้า
บรรทัดอุดร
อีพอยังก็เหรอ
พ่ออุ
พ่ออุบันตาดเด้อ โทรหาเราได้ราคานี่ก็ต่อรองได้สามหมื่นสองต่อรองได้ แม่ลูกนะครับนี่ลูกผู้ สูงร้อยสามสิบสามนี่แหละประมาณนี้แม่เพิ่นนี่ครับลูกสีหลอกเล่าดีเลยนี่ อ่ะงานต่อไป
ขายบอกกัน
ของผู้ใดนี่ รักวาน
ของเสียยุทธเขา อยากไปเศร้าซ้ำไง
ของอายุเล่าพี่น้องเศร้าสามมาท่าน แม่สาวเนาะ แม่สาวฟันน้ำนม สูงมาหลายสามสิบนี่แหละพี่น้อง
สามสิบนิด
เออนี่ละ จะไปเศร้าสาม
ครับ
อ้าวพี่น้อง
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้สองหมื่นสามแม่สาวไปพัฒนาตัวหนาเขาเปิดดีอยู่เด้ พี่น้องนะคนสีหลอกเล่าครับขอเบอร์ได้
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสามสี่
สองสามสี่
เก้าเก้าหกแปดครับ
เก้าเก้าหกแปด
ครับ
พี่ยุทธเด้อโทรหาเราเด้อพี่น้องแม่สาวนี่ ดีอยู่เด้ ไป พี่ติ๋วมาแม่เอาเขาบ่นี่ฮะขายแล้ว คนขายแล้วพี่น้องโคมนี่ ขายเรียบร้อยแล้วนี่ ไปยางตัวพี่น้อง ของผู้ใดคือแม่นี่ ของแม่บ่ ของผู้ใดนี่จักบาท
โอ้ยหาสิบหาแม่
หาสิบหาแม่ลูกบ่
แม่แม่ลูกครับ
ลูกแม่บ่นี่
ลูกตัวแม่ครับ
ลูกแม่เด้อพี่น้องโอ้ลูกงามอยู่เด้ตัวนี้
ลูกกรมปศุสัตว์ครับ
นี่ พูดนะ
พ่อมันเป็นตัวดี
ถ่ายดีดี
ครับ
นี่แม่เพิ่น
เจ็ดเดือนครับลูกเพิ่น
แม่อ่างๆเนาะ แม่อ่างๆอาจสิบ่ค่อยสูงเด้อพี่น้องสูงร้อยสามสิบกว่านี่แหละ
สามสิบกว่าครับ
นะแม่อ่างๆพูดนะเงาๆเลย
ครับแต่ว่า
ต้องให้ลูกงามๆพูดนะลูก ลูกเก่งขนาด เท่าใดก็ราคาเพิ่น
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าต่อรองได้เบิดมื้อ
ครับ
อ่า
บอกถือชิ่งนี่ อาจจะได้ถือ
ขอเบอร์
กับเบอร์ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
สองเก้าสองเก้าครับ
สองเก้าสองเก้าครบนั่นแม่นบ่
บัวกันของงานของน้องใช่ครับ
เจ้าเจ้าบาทนี่
ผมมี สามสิบครับ
สามหมื่นเนาะลูกแม่ก็ผู้
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่พร้อมคมนี่สามหมื่นพี่น้องนี่
แม่สูงร้อยสามแปด
ร้อยสามสิบแปดแม่เพิ่นนี่ครับหน้าตาแม่เพิ่น ลูกแรก
ลูกแรก
ลูกแม่ต่างหากลูก
แม่ครับอาจเป็นลูก
ลูกคนสีหลอกเล่าพร้อมนี่พี่น้องเนี่ย ลูกคนสีหลอกเล่าดีเด้พี่น้องลูกคน ราคาเท่าไหร่ก็
สามหมื่นครับ
สามหมื่นเพียงเพียง
รองเลยครับ
สามหมื่นเพียงได้โคมนี่พี่น้องนี่นี่ต่อรองได้ของน้องเพิ่นขอเบอร์นะ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
สองศูนย์หนึ่ง
สองศูนย์หนึ่ง
ห้าสามหกสองครับ
ห้าสามหกสองน้องยังเหรอ
อะไรครับ
ชื่อยังก็
เชลครับเชล
เอออ่าหอยเชลเด้อพี่น้องเด้อโทรหาเพิ่นได้นี่
โทรหาได้ครับ
ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องมวลราคามวลราคานี่ก็ราคาเดียวเด้
ต่อได้หมดมือ
โอเคครับผมไป ย่างต่อ
แดดออก แดดออกพวกคนครับ
ย่างต่อย่างต่อพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นกล้วยกลางๆมันๆพี่น้องบ่อันนั้นเด้ ฝั่งนั้น
ป้ามาซื้อกล้วยในสิพาออกก็ครับ
<laughs> บ้ามันสิกล้วยนี่ดิ <laughs> อันนี้ตัวผู้มันซื้อไว้แล้วเด้อพี่น้องนี่นี่ เพิ่นพ่นสีเรียบร้อยแล้วซื้อไปแล้ว ซื้อหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ซื้อหมดแล้ว ไอ้กวนไอ้กวน ไปเฮา เอาพี่ จักบาทจักบาท แม่นี่ ใส่ลูกมันดิ ใส่ลูกมันดิ เนี่ย โอ้ โอ้แม่แม่บางนี่เด้ของไอ้กวนพี่น้องลูกผู้นี่ลูกคน เนี่ย เนี่ย ลูกคนบ่เนี่ย
ได้ล่ะ เท่าไหร่สามสิบคนบ่มีเงินเว้ยเท่าไหร่ผมว่าเศร้าดอกหมื่นกว่าบาท หมื่นหยังหมื่นหมื่น
นี่พี่น้อง คนห้องเจ็ดสิบพี่น้องแม่นี่แม่บ่ใหญ่เลยบุญน่ะ
เฮ้ย
สูสี่ร้อยสี่สิบแล้วพี่น้องความสูง
เพื่อผูไปแม่ โอ้แม่เว้ย
ของไอ้กวนเรา
ขายใหญ่สิเนาะ มันขายใหญ่สิ
ฮะ
ไทยเลย
อะไร
เอาไปปะ
ได้ได้
ที่หา
ในลูกคนพี่น้องลูกคน
ห้าร้อย มันบ่มีเงิน
อ้าวพี่น้อง ส่วนมากมื้อนี้เขาเจ้าซื้อขึ้นรถเบิดแล้วเด้อพี่น้องนี่พุ่นน่ะดึงขึ้นรถ หลายแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะ แม่นี่ก็ดึงขึ้นรถหลายแล้วพุ่นน่ะพี่น้องนี่ ดึงขึ้นรถเบิดแล้วส่วนมากนี่แม่ใหญ่ๆเนี่ย มื้อนี้ได้ขายดีเบิดแต่เช้าเลยพี่น้องนะ บรรยากาศยามมื้อเช้า นะครับ อาจจะบ่ได้ถ่ายหาถามหลายหลายตัวเด้อพี่น้องแต่ว่าถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศโดยรอบว่ามื้อนี้กล้วยบ่หลายแต่ว่าได้ขายดีเขาเจ้าดึงขึ้นดึง ครับ <laughs> อันนี้ซื้อมาพอจักบาทนี่
ขายครับ
จักบาทนี่
ขายพันสามหมื่นครับ
สามหมื่นขายแล้วเนาะ เนี่ยจังซี่พี่น้องแม่ลูกลูกแม่เพิ่นขายเพิ่น ขายแล้วนี่สามหมื่นนี่พี่น้อง
ลูกแบบเพชรริมโขงครับ
พูดนะฮะ
ลูกเพชรริมโขงมีใบมีหยัง
เนี่ย
ลูกเพชรริมโขง
อืม นี่พี่น้องนี่เพชรเพชรลำโขง โอ้ลูกเพชรลำโขงย่างดีเลยนี่พี่น้องนี่ลูกแม่ขายสามหมื่นนึงนี่พี่น้องนี่นี่เพิ่นขายแล้วนี่เรียบร้อยนี่ลูกงามงามนี่ เออขายสามหมื่น มาคูน่ะก็สายเนื้อพี่น้องมันเอาไป โอ้ โอ้แม่นี่ก็แม่บางใหญ่พี่น้องมันขายมานี่เนาะลูกคูนี่พุ่นน่ะ แม่บางใหญ่เลย นี่ เนี่ยบ่รู้มันขายจากบาทก็สิบ่ประมาณสามหมื่นกว่านี่มั้งพี่น้องนี่ประมาณนี้แหละสามหมื่นกว่า
ไม่เห็นโดนคือหัวก็เข้าตลาดนี่
นี่ พี่น้อง บรรยากาศ ไปเบิ่งของเสียนั่นก่อนพี่น้อง แต่ คมนี่เสียนั่นอะไรเนี่ย
ของปาเตียครับ
บ่
ยังไม่ได้เพิ่นมานี่
เอาเจ้าเดียวปะเนี่ยเอาเจ้าขายบ่หรอบ่
ขาย ไปแล้วครับ
โอ้ อันนี้ของอัน อีพอเรา นี่พี่น้อง ตัวผู้รอๆ มันขายเลยพี่น้องนี่สองตัวนี่ ขายแล้ว นี่ ขายเรียบร้อยแล้วพี่น้องตัวผู้รอๆสองตัวนี่ นี่ หน้าตา ตัวนี้ก็เสียนั่นพี่น้องมันขายแล้วเมื่อกี้นี่ขายไปเรียบร้อยแล้วบรู้ว่าขายจะตกใส่ แม่นี่ก็งามๆแม่เป็นไงสูงๆนี่ สูงร้อยกว่าผมได้พี่น้องร้อยสี่สิบกว่าผมได้นี่เนี่ย ฮะถ่ายเบิ่งบรรยากาศน้ำกันพี่น้องอาจจะบ่ได้ค่อยได้ถามครับเพราะว่ามื้อนี้มันกล้วยเบิดเร็วแล้วเบิดแล้วพี่น้อง นี่กล้วยเบิดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนะครับ กล้วยเบิดมันเบาบ่วางแล้วไหม บ่วางหลายเติบแล้วเพราะว่าเลี้ยก็เลี้ยบ่เท่าใด นี่ อืมเนี่ยเสีย เหลือคมละ ประมาณนี้คมบ่สามสี่หมื่นพี่น้องสามหมื่นกว่าสี่หมื่นนี่ เขาโบราณก็มี
ส่งคาราบาว
โอ้เขาเท จักบาทละคมนี่พอ
เจ้าสอง
เท่าสองลูกผู้บ่
ลูกผู้
อ่าเห็นบ่พี่น้องเขาเท่ๆนี่เศร้าสองนี่ลูกผู้ลูกเพิ่น
ก็แม่น้องก็แม่แม่เนี่ยมันควรกูดอก
เจ้าสอง
เนี่ยเศร้าสองนึงนะ เอองามดีเลย ลูกก็งาม
ลูกบ่เอื้อน
เขาโบราณเลยนี่
ลูกมีใบอยู่ครับ
เอาเบอร์นะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามหกสี่
สามหกสี่
เจ็ดเก้าแปดเจ็ด
เจ็ดเก้าแปดเจ็ดเนาะ
เอา
อันนั้นเขาไป
มาเอาพอพัน
สองตัวโบเรนนะสองตัวนะ ของโบเรนสองตัวนะ
เนี่ยเสียหน่วยเสียผู้เสียหน่วย
แล่นนี้เหรอวะ อันนี้ว่าหาหน้าคนมาพันจักบาทละนี่พอ ลูกเบิ้มพันล้านเท่าไดล่ะ
หมื่นสอง
สี่หมื่นสองลูกชายเบิ้มพันล้าน โอ้นะดอกเขาบอกงี้เลยพี่น้อง เอกสารก็มีเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ร้อยสามหาบวกยี่ดอก
ตัวนี้ความสูงร้อยร้อยสามสิบห้าอายุหลายปานใดตอนนี้
สิบเก้าเดือน
สิบเก้าเดือนนะพี่น้องโอ้หน้าตาก็ดีได้อพี่น้องนี่ นี่ นี่
หน้าตาดี
ลำโตลำชิงหนาดีง่ายดี นะครับเป็นจะเอาไปคุ้มฝูงดีพี่น้องนะครับ ราคากับบอถือว่าแห้งนะครับ สี่หมื่นเท่าไรก็พอ
สี่หมื่นสองพัน
สี่หมื่นสองพันบาทอันนี้ราคาห้องนะพี่น้องเด้อ
จากซองเข้าทรงฟรีลอยลูก
อ่า
เออ
ครับ
เสียหาย
ขอเบอร์
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สามหกสี่
สามหกสี่
เจ็ดเก้าแปดเจ็ด
เจ็ดเก้าแปดเจ็ด
ไม่โอ้ที่เรา
ครับของหอยโอเด้อพี่น้องโทรหาเราได้ โอเคครับผม อ่ะ
สีเดาร่องมึงสีเดาตัวเดียว
ต่ำเที่ยว
บรรยากาศก็คนก็หลายเลยคุ้ยบ่หลายปานใดพี่น้องตอนขายไปเบิดแล้วบ่ยังแล้ว นะครับมันบกว่าไปเบิดแล้วบ่ยังแล้ว นะครับ ขายไปหมดแล้ว มันเลยบ่ยังคุ้ยมื้อนี้คุ้ยบ่หลายเสีย อันนี้ก็ภูพี่น้องนี่ ภูจังซี่แต่ราคาเนื้อเพิ่นมาขายราคาเนื้อ อันนี้มันก็ซื้อแล้วนี่พี่น้องมันพ่นสีแล้ว มันเขารถ คมจักบาทแล้วนี่จำนี่เอาพอ คมจักบาทแล้วนี่
สองหมื่นสามครับ
คมละสองหมื่นสาม
มีท้องหมดแล้วครับ
โอ้ติดติดทองพร้อมเออลูกติดพร้อมซื้อสองได้สามคมละสองหมื่นสามนี่พี่น้องนี่ ยกเบิดก็ได้นี่สองคมนี่ พี่น้องนี่กล้วยก็สูงประมาณร้อยสามสิบนี่ละเพียงเพียงนี่ละ
ลดได้ก็ได้ลดได้เยอะแหละครับแต่ว่าก็บ่หลาย
ครับ ครับบ่หลายเนาะก็คือสอง สองหมื่นสาม อ่ะ ก็เป็นเท่าไหร่ล่ะ ห้าหมื่นห้าหมื่นสองบ่ เออพอสี่หมื่นหก
สี่หมื่นหกครับ
เนี่ย ทั้งหมดนี่สี่หมื่นหกเนี่ย เออเรื่องนี่สี่หมื่นหมื่นหกนี่พี่น้องนี่
ท้อง ท้องพร้อมท้องนี่
<laughs>
ท้อง
เออสี่หมื่นหก
มันมันไม่ท้องพร้อมเครื่อง
ขอเบอร์ขอเบอร์นะพ่อ ขอเบอร์นะ
เดี๋ยวเอง เพิ่นขอเบอร์เนี่ย
ขอเบอร์นะครับ
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
แปดห้าสาม
แปดห้าสาม
เจ็ดสามสองหกครับ
เจ็ดสามสองหก ครับ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ อ่ะนั่นละโทรเอาพี่น้องเบิดนี่สี่หมื่นหก กล้วยสี่ตัวห้าหกกับในท้องเดี๋ยวพี่น้องเด้อชุดนี้ เอาตัวโทรหาเพิ่นเอาตัวร่องเพิ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับ สำหรับบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมกับกับประมาณนี้แหละพี่น้องเบิดแล้วมื้อนี้ค่อย ค่อยเบิดแล้วเบิดอีหลีเบิดจนบ่ย่างแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งช่างโซนกล้วยเนื้อจังหน่อย เบิดคักเบิดเนี่ย พี่น้อง
หมื่นเดียวนึง
ขายเบิดแล้วบ่พอ
เมื่อไหร่
นี่เห็นบ่นี่พี่น้องเหลืออันนี้โซนกล้วยเนื้อ นี่ พาท่านนี่ไปโซนกล้วยเนื้อกล้วยแบบนั้นนะพี่น้องนี่ นี่ โซนกล้วยเนื้อกล้วยบ้านๆอ๋อตัวนี้ทรงงามแท้แม่นางหน่อยแม่น พี่น้อง แม่ลูกเลยนี่ ของอีพ่อบ่นี่ แม่นบ่ แม่นางบ่นี่ คือแม่ลูก
แม่ลูก
โอ้แม่ลูกคมนี่เท่าใดพ่อ
สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่เอาลูกงามอยู่เด้พี่น้องนี่
ลูกมันคอยสิบสี่ห้าร้อยสิบห้าถอย
เออนี่ ลูกเพิ่นน่ะ นี่ ทั้งเบิดเท่าไรก็สองตัวนี้
สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่แม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อนี่เพิ่นท้องบ่ตอนนี้
ท้อง
ท้องพร้อมเด้ออ่าท้องพร้อมท้องพร้อมของฝูง สามหมื่นสี่พันบาทราคานี้ก็ราคาห้องซื้อต่อรองได้ที่เขา
ได้คือเขา
ขอเบอร์ได้พอ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสาม
หกสามหนึ่งแปด
หกสามหนึ่งแปดอีพ่อยังก็เหรอ
ฮะ
พ่อซื้อยัง
พ่อศูนย์
พ่อศูนย์เด้อพี่น้องเด้อคุยเขาอยู่ไสนี่
กล้วยมาจากหนองซ่อง
หนองซ้อเด้อพี่น้องเด้อมากระโทรหาเรา ส่งบ้านหอดบ้านเอาซองกันแยกก็ได้แม่นางนี่แยกก็ได้ก็แม่มันแยกก็ได้ราคาก็มีแยกอยู่ แยกกับบ่แพงดอกพี่น้องนะครับลองโทรหาเราเอาแม่แม่สาวแม่นี่ โอเคครับ
แล้วไปเปลี่ยนของเขามา
เบิดแล้วเหรอพี่น้องบรรยากาศ ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อม มันนี้ไม่ใช่มีละเบิดอีหลีเบิดเกียกนะผมย่างเลาะคักแล้วบ่ยัง นะครับบ่ยังเบิดคักเบิดเนี่ยเบิดเกียงเลยมื้อนี้ บ่ยังแล้วนะครับ เขาจะเอาซื้อขึ้นรถขึ้นล่าบ่ล่ะพี่น้องพุ่นน่ะเต็มรถแต่ละคน ว่าดึงขึ้น
ฮ่านี่ก็บ่อยากย่างดิ
ดึงขึ้นรถขึ้นล่าเบิดแล้วพี่น้อง เนี่ย นี่ อันนี้ก็จะเต็มมันยัดเลยพี่น้องเนี่ยเนี่ย พุ่นน่ะ เต็มหลังรถเลยพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเต็มมันยัดเลยคันนึงก็เต็มเหมือนกันพี่น้องพุ่นน่ะ บ่รู้มันซื้อไปลงใส่นี่น่าจะภาคเหนือมั้งครับนี่ประมาณนี้ นี่ ชุดนี้ นี่น่าจะภาคเหนือนี่ชุดนี้พี่น้องชุดนี้ไปภาคเหนือ กับชุดนี้สองสองชุดนี่แหละน่าจะเข้าภาคลงภาคเหนือวัดพี่น้อง นี่ ตลาดนัดคู่เบอร์บันเทืองบ่มีนะครับเวียดนอกเวียดนามส่วนมากมีแต่ภาคเหนือแล้วมาเอาไป โอเคครับผมผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องตระกูลกอพอเพียงนะครับมื้อนี้มานำเสนอข้อมูลนี่แหละครับ ประมาณนี้ ประจำสัปดาห์ ทุกๆวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ของตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อม <coughs> ผู้ใดอยากให้ทายแบบใดคอมเมนต์มาพี่น้อง จาก ให้เฮ็ดแบบใดก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผมน้อมรับ ไปปรับปรุงและไปพัฒนาช่องเจ้าของให้มันดีขึ้น ให้เป็นมาตรฐานนะครับ พี่น้อง <coughs> อยากได้แบบใดก็คอมเมนต์มาบอกกันมาบอกกันผู้ใดอยู่ทางใดก็ บรรยากาศเป็นยังไงฝนตกบอกอะคอมเมนต์มาบอกกันนี่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้มีแต่ความสุขความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้สัปดาห์หน้าเราจะมาว่ากันไหมสัปดาห์นี้ ขออนุญาตปิดคลิปก่อนสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมนะครับ หมักวินนะครับหมักวินกระดูกงามๆเลยพี่น้องนี่กึ่งงานกึ่งนะครับ งานกึ่ง ฝีมือจากช่างจีนนะครับเฮ็ดงามเลยพี่น้อง ผมขายคู่ละร้อยห้าสิบบาทพี่น้องคู่ละร้อยห้าสิบบาทอ่าสองคู่ส่งฟรีพี่น้องสองคู่นี่ส่งฟรีแต่ว่าคู่หนึ่งนี่ขอค่าส่งอ่าสามสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับสองคู่นี่ส่งฟรีแต่หนึ่งคู่ขอค่าส่งสามสิบบาทเนาะแล้ววันนี้บักชิกกระดูกพี่น้องชิกกระดูกงามๆนี่งานจากช่างจีนเลยงาน เฮ็ดงานดังดีๆพี่น้องคุณนะ ดังดีขนาดพี่น้องนะครับกับสายงานตีครับงานตีจากสร้างทางร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อผมสั่งมานะครับเนี่ยชุดนี้เลยพ่อน้องทองสายงามๆเลยเนี่ยชุดนี้ผมขายสามร้อยห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็มาคลิกพร้อมสายเป็นไม้ประดูสายแบบนี้แต่เป็นไม้ประดูเด้อพี่น้องผมขายชุดละสามร้อยผู้ใดอยากได้แบบกระดูกแบบไม้ก็โทรมาสอบถามได้ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สี่ สาม เก้าโอเคครับผมอย่าลืมสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงมาได้เด้อพี่น้องเด้อโอเคครับผม